เปิดกระทงกรวยดอกไม้พุ่มแพ
ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ภัยเกิดเมื่อวันที่ภาคเหนือทำให้มีฝนตกหนักในหลายมีปริมาณน้ำเกินระดับเก็บกักทำให้ไหลล้นเก้าสิบสองครัวเรือนและได้มีการแจกจ่ายถุงยังชีพหาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพื่อนำมามอบให้กับผู้ประสบภัยมามอบให้กับราษฎรเพื่อเป็นการเบาบรรเทา
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวสำนึกใน
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีไทย สำหรับวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม มอบสิ่งของโลกอำเภอศรีสำโรงและ
ทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
พัฒมหาวัชรราชธิดาทรงพระเกษมสำราญทรงพระเจริญ ได้ไหม
ลำดับที่สาม ลำดับที่ ลำดับที่หกนายอำเภอ ลำดับสุดท้ายนายอำเภอเมืองสุโขทัย
ไปดูในพื้นที่ท่านไปจากน้ำท่วมแล้วก็ดู เรื่องไปกระสอบทรายไปพักบ้านเขาแล้วก็ไม่เป็นไรเรื่องปกติ ก็ฝากท่านดูแล้วกันแล้วก็ไป ตอนเลือกตั้งอบตยังไงมา อ๋อได้
หนึ่งสองคุณครับ ขออนุญาตนะครับ
เอาไปทานกันเอาไปเก็บ ที่เก็บได้คือถุงเพราะเครื่องกระป๋องมันมีอายุบางทีก็เคยเจอนะถูกครับมันไม่จะไม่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 ต้องเพราะพระองค์ท่านไม่ไม่ปรารถนาอย่างนั้น